และในที่สุดครับ ด้วยพลังการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แฮตทริก สามครั้งติดต่อกันทำให้สกุลเงินในแถบเอเชีย สกุลเงินในประเทศเกิดใหม่ สกุลเงินในประเทศกำลังพัฒนานั้น ตกต่ำทำสถิติมากที่สุดในรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
มันมันอ่อนใจกับเรื่องหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับช่วงนี้เหมือนกันนะครับ และทีนี้เช้าวันนี้ผมว่ามันก็เกิดอะไรหลาย ๆ อย่างที่ให้ท่านผู้ชมนั้นอยากเห็น แล้วก็ผมก็สรุปให้ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้เลยครับว่าเนี่ยด้วยพลังของดอลลาร์สหรัฐที่มันขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับทำให้ขณะนี้เนี่ยความน่ากังวลเกิดขึ้นกับสกุลเงินที่อยู่ในบ้านเราด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่พอสมควรว่าที่สุดแล้วเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนของเราเนี่ยนะครับจะอ่อนค่าไปมากกว่านี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูข่าวนี้กันนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ อืม อืม และในที่สุดครับ ด้วยพลังการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แฮตทริก สามครั้งติดต่อกันทำให้สกุลเงินในแถบเอเชีย สกุลเงินในประเทศเกิดใหม่ สกุลเงินในประเทศกำลังพัฒนานั้น ตกต่ำทำสถิติมากที่สุดในรอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ เปิดตลาดเช้าวันนี้ขึ้นมานะครับเป็นวันที่เรียกว่า ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งวันนี้จริงๆเนี่ยความสำคัญของวันก็มีนะครับเป็นวันแรดโลกก็มี นะครับ <laughs> อันนี้ไปหาดูได้นะ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นวันแรดโลกนะครับนะแต่ว่ามันเป็นวันที่ทำให้เนี่ยผู้ว่าการธนาคารกลางหลายๆแห่งปวดหัว ถึงจะรู้และพยายามตั้งท่ารับแต่ก็เอาไม่อยู่ ก็คือเงินในสกุลที่ผมพูดไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจใหญ่เบอร์สามของโลก ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินของประเทศกำลังเกิดใหม่ในแถบเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินของประเทศกำลังพัฒนาในแถบเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับทานไม่อยู่จริงๆนะฮะเราจะเห็นได้จากอะไรครับ เปิดตลาดขึ้นมาตอนเช้านี่ก็คือวอนเกาหลีใต้ วอนเกาหลีใต้เทียบดอลลาร์สหรัฐปรากฏว่าร่วงลงไปถึง สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ วอนเลยนะครับภายในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีนะฮะแล้วก็ลงไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าจุดแปดศูนย์ วอนต่อดอลลาร์สหรัฐ คนเกาหลีใต้งงเหมือนกันถึงขั้นตะลึงเหมือนกันว่าไม่เคยเห็นค่าเงินวอนของตัวเองเนี่ยอ่อนค่าต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบ สิบสาม ปีเกิดขึ้น คือจริงๆมันเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนเดือนสิงหาคมครั้งหนึ่งและตอนนั้นวอน คือลงไปอยู่แถวๆประมาณ สิบสามจุดเก้าศูนย์ นะครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยลงไปอยู่ที่ตรงเนี้ยประมาณหนึ่งโทษนะเมื่อตอน ยี่สิบสอง สิงหาเนี่ยวอนเกาหลีใต้เนี่ยลงไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ต่อดอลลาร์สหรัฐครั้งนั้นก็ว่าหนักแล้วนะครับในรอบ สิบสาม ปี และครั้งนั้นเดือนกรกฎาคมคือครั้งที่อะไรฮะคือแบงก์ชาติสหรัฐขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สองใช่ไหมฮะแล้วพอมาถึงเนี่ย ยี่สิบสอง สิงหา ยี่สิบสอง กันยายนนี่ หก สัปดาห์ให้หลังก็คือวันนี้เองวอนเกาหลีใต้นั้นทรุดลงไปเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ต่อดอลลาร์สหรัฐ นะ สิบห้า นาทีเนี่ยร่วงถึง สิบเอ็ด วอนกว่าๆต่ำสุดในรอบ สิบสาม ปีครั้งใหม่ก็เป็นเพราะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สามติดต่อกัน และท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าหลายธนาคารชี้เป้าว่าพฤศจิกายนเนี่ยจะขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถิตินี้ก็จะเกิดขึ้นอีกมันทานไม่อยู่ถูกไหมฮะตรงนี้เองเลยนะครับก็ปรากฏว่า ผลจากของอัตราดอกเบี้ยที่มันมีส่วนห่างมากยิ่งขึ้น นี่ขนาดธนาคารกลางของเกาหลีใต้เนี่ยประชุมหกครั้งสุดท้ายขึ้นดอกเบี้ยทุกครั้ง และขึ้นแรงอยู่ครั้งหนึ่งครั้งประวัติศาสตร์ตั้งแต่เกาหลีใต้ตั้งประเทศมาไม่เคยเจอ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เคยขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะยังเอาไม่อยู่ นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเกาหลีใต้เมื่อเช้าออกมาพูดเลยนะฮะว่ารัฐบาลเกาหลีใต้จะใช้ทุกวิถีทางนะครับในการที่เขาจะไปจัดการบริหารดูแลเกี่ยวกับพฤติกรรมในการเก็งกำไรแสดงว่าเขาพอมองเห็นอยู่จริงอยู่ครับเหตุผลหนึ่งมาจากช่วงห่างของดอกของ ดอกเบี้ยอเมริกากับดอกเบี้ยเกาหลีใต้แต่อีกส่วนหนึ่งมาจากภาวะเก็งกำไรซึ่งเป็นธรรมชาติของตลาด เพราะก็มองการแบบพอแล้วมองผลตอบแทนจากกำไรที่ได้จากการเก็งกำไรอันนี้เป็นธรรมชาติของทุกตลาดแต่มันจะมากจะน้อยหรือหวือหวาแค่ไหนอันนี้ทางการต้องเข้าไปดูแต่อย่างน้อยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเกาหลีใต้เขาทันทีนะฮะเขาพูดเลยนะฮะแล้วก็เขาพอที่จะสยบเรื่องนี้ได้เนี่ยนะฮะเขาจะบอกเลยว่าจะใช้ทุกวิถีทางเข้าไปบริหารจัดการนะพฤติกรรมที่มีการเก็งกำไรจนทำให้เกิดการกดดันกับค่าเงินวอนของเกาหลีใต้นะครับ ยังไม่พอฮะพอวอนเสร็จปั๊บมาเจอญี่ปุ่น นะญี่ปุ่นเปิดตลาดเมื่อเช้าที่กรุงโตเกียวศูนย์กลางทางการเงินแห่งหนึ่งของเอเชียปรากฏว่าเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐร่วงมาแตะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ห้า โอ้โหคนญี่ปุ่นขายหน้าผากอีกเหมือนกันฮะนี่เป็นเงินเยนที่อ่อนค่าต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ปีหรือนับตั้งแต่สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมานะครับเอ่อตอนนั้นเนี่ยนะฮะคือสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยเยนต่อดอลลาร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสามแปด ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับและในที่สุดนั่นหมายความว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้คนญี่ปุ่นได้เห็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ห้า เป็นเงินเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่า ต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ปียังไม่พอแต่เป็นเงินเยนญี่ปุ่นเทียบดอลลาร์ที่อ่อนค่าต่ำสุดตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในเอเชีย นั่นเห็นไหมฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถอยกลับไปในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจสุดท้ายของแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคตอนนี้เงินมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือว่า บังเอิญเนี่ยมันจริงๆก็ไม่ได้มันมันบังเอิญอยู่แล้วเพราะวันนี้เนี่ยการกำหนดการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วและทุกคนก็คาดอยู่แล้วว่าคงไม่ขึ้นหรอกเพราะเขาใช้ดอกเบี้ยที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเป็นประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นคือลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับก็ยังใช้แบบนี้อยู่เพราะฉะนั้น เมื่อไม่ขึ้นแต่ทางนู้นก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นแรงมันก็เลยเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับออถอยกลับไปนะครับว่าจนถึงขณะนี้ค่าเงินเยนญี่ปุ่นเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นหายไปถึงสามสิบเยนแล้วนะฮะ ดิ่งลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปี และปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเยนญี่ปุ่นจะเป็นเงินเยนที่อ่อนค่ารายปีหนักที่สุดในรอบ สี่สิบสาม ปีหรือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นต้นมา เพราะนักลงทุนตอนนี้แห่ถือดอลลาร์ทั้งสิ้น ยิ่งดอกเบี้ยยิ่งทิ้งห่างยิ่งแห่ถือดอลลาร์ทั้งนั้นแล้วก็มาตบท้ายในเอเชียด้วยค่าดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบหกสกุลสำคัญในเอเชียเช้าวันนี้ทำลายสถิติต่อเนื่องจากเมื่อคืนที่นิวยอร์กด้วยนะครับเช้าวันนี้เนี่ยดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบหกสกุลเงินสำคัญของโลกซื้อขายในเอเชียขึ้นไปแตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า สูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีครั้งใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นแต่ปี สองพันสอง เป็นต้นมาครับ เมื่อคืนที่นิวยอร์กเนี่ยนะไอ้ค่าเงินดัชนีดอลลาร์เทียบหกสกุลของสำคัญของโลกเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันมาทำสถิติด้วยที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ดเก้า แต่มันต่ำกว่าเช้าวันนี้ที่เอเชีย หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ดเก้า เมื่อคืนเนี่ยนะครับก็ถือว่าสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีครั้งใหม่เหมือนกันและนั่นหมายความว่าตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงปัจจุบันเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ากว่าหกสกุลสำคัญถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วมาดูเงินบาทไทยพอบาทไทยเปิดตลาดขึ้นมา สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า พอมาถึงแก่ๆสายๆต้นๆ สามสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด และตอนนี้มีโค้ด สามสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เกิดขึ้นนะครับเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐก็เลยทำสถิติที่อ่อนค่าต่ำสุดในรอบ สิบหก ปีเป็นวันที่เท่าไหร่ สามวันติดแล้วครับและสถิตินี้ตรงนี้เกิดขึ้นผมอยากให้ท่านผู้ชมดูดูนะครับว่ามันผันผวนและมันเป็นต้นทุนในการทำธุรกิจและสร้างความปั่นป่วนในวงการตลาดเงินอย่างไร เงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ต้นปีจนถึง ยี่สิบสอง กันยายนเอาเวลาตั้งแต่ตอนประมาณเที่ยงตรงนะฮะ รู้ไหมครับว่าในรอบหนึ่งสัปดาห์บาทอ่อนค่าเท่าไหร่ สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในรอบหนึ่งเดือนบาทอ่อนค่า สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบสามเดือนบาทร่วงหนักถึง ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบหกเดือนบาทดำดิ่งถึง สิบเอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และในรอบสิบสองเดือนบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐทรุดไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และถ้าเทียบแค่เฉพาะต้นปีคือหนึ่งมกราคมจนถึงวันนี้บาทอ่อนค่า สิบสองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว ด้านดีก็ดีครับ สินค้าไทยสินค้าไทยสินค้าของไทยส่งออกถูกใช่ไหมถูกมากเลยโอ้โหถูกกว่าชาวบ้านถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องไปเทียบสกุลอื่นๆในภูมิภาคด้วยนะครับว่าเขาอ่อนมากกว่าเราหรือใกล้เคียงกัน ถูกในแง่ส่งออกแต่หนักหนาสาหัสกับอะไรครับวัตถุดิบนำเข้าคือนำเข้า และวัตถุดิบตอนนี้มีต้นทุนจากอะไรครับราคาแพงที่เกิดขึ้นจาก มาตรการ คว่ำบาตรนานาชาติกับรัสเซียยูเครนแถมรัสเซียเมื่อวานเนี่ยออกมาแสดงพลังอีกนะว่าจะส่งทหารเข้าไปอีก สามแสน คนก็เกิดความปั่นป่วนทั้งค่าเงินของรูเบิลของเขาด้วยดอลลาร์ด้วยดอลลาร์ก็ถีบตัวสูงขึ้นอีกราคาน้ำมันเมื่อวานนี้ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ในเอเชีย นะ จากกำไรอัตราแลกเปลี่ยนอันนี้พอจะทำกำไรได้สำหรับบางบริษัทเพื่อเอามาชดเชยกับต้นทุนที่นำเข้าวัตถุดิบซึ่งต้องใช้บาทมากขึ้นไปแลกเป็นดอลลาร์ สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าเมื่อวัตถุดิบเข้ามาราคาแพงเพิ่มสูงขึ้นราคาต้องขึ้นและในที่สุดกลับส่งออกถึงจะกลับไปส่งออกบอกว่าเงินบาทอ่อนดีส่งออกน่าจะได้ดีแต่ปรากฏว่าปลายทางตอนนี้เป็นยังไง ภาวะของเศรษฐกิจไม่ดีกำลังซื้อหายดอกเบี้ยขึ้นสูงถดถอยกำลังจะมา มันจะตีเป็นวงจักรอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ แล้วยิ่งผันผวนหนักเข้าไปเรื่อยๆนี่นะครับ มันจะมีความเป็นต้นทุนทุกรูปแบบเกิดขึ้นทุกวงจรกันเลยนะดังนั้นนี่เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้เห็นนะครับว่าเงินสกุลของเอเชีย ในประเทศที่เกิดใหม่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วใหญ่เบอร์สามอันดับโลกอย่างเช่นญี่ปุ่นวันนี้อยู่ในแรงกดดันนี้ตลอดทั้งวันและอาจจะถึงวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันทำการสุดท้ายนะครับของตลาดทุนที่อยู่ในแถบเอเชียถ้าหากว่าค่ำคืนวันนี้ ดอลลาร์ยังไปต่อแต่โดยปกตินะฮะพอจบการประชุมแล้วเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดการเทขายทำกำไรทันทีครับไม่ต้องห่วงครับมันจะเป็นรอบของมันอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะเริ่มมาเก็บกันต่อไปนะครับก็หวังกันต่อไปในรอบการประชุมต่อไปนะฮะอันนี้เดือนกันยาถูกไหมฮะ กันยาหรือตุลาหรือพฤศจิกแต่พฤศจิกก็ประชุมเร็วคือ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนก็มีเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ครับสี่สัปดาห์กว่าๆก็ต้องลุ้นกันต่อครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรตัวเลขอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อผู้ผลิตเงินเฟ้อทั่วไปของอเมริกานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังกันต่อนะฮะ